คุณรู้ไหมว่า ความคิดของคุณคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณมี แต่หลายคนกลับไม่รู้ว่า จะดึงพลังนั้นออกมาใช้ได้ยังไง ในคลิปนี้ เราจะพาคุณไปค้นพบวิธี ปลดล็อกพลังความคิดที่ซ่อนอยู่ภายใน เพื่อให้คุณใช้มัน เปลี่ยนชีวิต สร้างโอกาส และเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ หนึ่ง ฝึกสมาธิเป็นประจำ การฝึกสมาธิเป็นประจำ ไม่ใช่เพียงกิจกรรมทางจิตวิญญาณหรือศาสนาเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการที่มีผลต่อระบบประสาท สมองและจิตใจอย่างเป็นรูปธรรม หลายคนอาจรู้สึกว่าการนั่งนิ่งๆเงียบๆไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากนัก แต่เมื่อมองผ่านกระบวนการคิดที่มีเหตุผล ข้อพิสูจน์และข้อสรุปอย่างชัดเจน จะพบว่าการฝึกสมาธิคือเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง เหตุผลที่เราต้องฝึกสมาธิ เพราะในโลกปัจจุบัน ความคิดของเรามักจะกระจัดกระจายไปในหลายทิศทาง ขณะกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ร่างกายอาจอยู่ตรงนั้น แต่ใจกลับวงเวียนอยู่กับความกังวลในอนาคต หรือความเสียใจในอดีต การหลุดจากปัจจุบันเช่นนี้ ทำให้ความสามารถในการรับรู้การตัดสินใจ และการสร้างสมดุลในชีวิตลดลง สมาธิคือการดึงใจกลับมาอยู่ตรงนี้ กลับมาเชื่อมโยงกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ซึ่งเป็นสถานะเดียวที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริง ข้อพิสูจน์จากงานวิจัยสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างชัดเจน ตัวอย่างหนึ่งที่มักถูกอ้างถึง คือการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาวาดา ที่พบว่าการฝึกสมาธิแบบมีสติอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา แปด สัปดาห์ สามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองได้จริง โดยเฉพาะบริเวณฮิปโปแคมปัส ซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำการเรียนรู้ และการควบคุมอารมณ์ ในขณะที่ขนาดของอะมิกดาลา ซึ่งเป็นจุดที่ตอบสนองต่อความเครียดและความกลัว มีขนาดลดลง นั่นหมายความว่า การฝึกสมาธิไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นในระยะสั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงกลไกการตอบสนองต่อโลกของเราในระดับลึกอีกด้วย ข้อสรุปที่ชัดเจนคือ หากใครสักคนต้องการมีสมาธิมากขึ้น มีอารมณ์มั่นคง ไม่หลุดไปกับแรงกดดันรอบตัว ต้องการจัดการความเครียด ความวิตกกังวล และความเหนื่อยล้าในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพ สมาธิคือเครื่องมือที่ควรหยิบมาใช้โดยไม่ลังเล เมื่อใจอยู่กับเนื้อกับตัว เราจะตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น มองเห็นปัญหาชัดขึ้น และตอบสนองกับสิ่งต่างๆอย่างมีสติ ไม่ใช่ตอบสนองแบบอัตโนมัติด้วยอารมณ์ลบ นอกจากนี้ ยังมีการศึกษาที่พบว่า คนที่ฝึกสมาธิเป็นประจำ มีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดต่ำกว่าคนทั่วไป พวกเขายังมีอัตราการฟื้นตัวจากความล้มเหลวหรือเหตุการณ์สะเทือนใจได้เร็วกว่า มีความมั่นคงทางอารมณ์สูง และที่สำคัญคือ มีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น นั่นเพราะสมาธิช่วยให้เรารับรู้ความคิดอย่างไม่ด่วนตัดสิน และสร้างช่องว่างระหว่างอารมณ์กับการกระทำได้ดีขึ้น ตัวอย่างภาพสมมุติที่สามารถทำให้เห็นแนวคิดนี้ได้ชัดขึ้น คือสมมุติว่าคุณอยู่กลางสถานการณ์ที่วุ่นวายรอบตัว เสียงดังความกดดันสูง และคนรอบข้างกำลังตื่นตระหนก แต่คุณคือจุดเดียวที่ยังสงบนิ่งอยู่ตรงกลาง เหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีคลื่น คุณไม่ได้หนีสถานการณ์นั้น ไม่ได้พยายามควบคุมทุกอย่าง แต่คุณอยู่กับมันด้วยความมั่นคงภายใน คุณรับรู้ทุกอย่างรอบตัวได้ชัด แต่ไม่หวั่นไหวไม่สับสน เพราะใจคุณไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ที่ไม่จำเป็น ภาพนี้คือผลลัพธ์ของการฝึกสมาธิอย่างแท้จริง สมมุติอีกครั้งว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องทำงานหลายอย่างในวันเดียว ทั้งตอบอีเมลประชุมวางแผน และแก้ปัญหาจุกจิก ความเหนื่อยล้าทางใจเริ่มก่อตัวขึ้น จนคุณเริ่มทำผิดพลาด พูดแรงกับคนรอบตัว หรือรู้สึกหมดแรงโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ในวันใดที่คุณเริ่มต้นด้วยการนั่งหลับตาเพียงสิบนาที หายใจเข้าออกช้าๆ กลับมารับรู้ร่างกาย รับรู้ความคิดอย่างไม่ตัดสิน คุณจะเริ่มจัดลำดับความสำคัญได้ดีขึ้น ใจเย็นลงฟังคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญคือ ไม่รู้สึกว่าต้องแบกทุกอย่างคนเดียว เพราะใจที่สงบช่วยให้เห็นโลกในมุมใหม่ สุดท้ายแล้ว การฝึกสมาธิเป็นประจำ จึงไม่ใช่แค่การหนีความวุ่นวาย แต่คือการฝึกอยู่กับความจริงอย่างมีสติ เพื่อให้เรากลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ปล่อยให้ความคิดนำพาไปไหนต่อไหนโดยไม่มีการควบคุม และเมื่อใจมั่นคง เราจะมีพลังใจที่มากพอจะเผชิญกับทุกสิ่งอย่างสงบและมีทิศทาง สอง ฝึกขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ การฝึกขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ในตอนนี้ คือการหันกลับมาแตะความจริงที่อยู่ตรงหน้าอย่างอ่อนโยน เป็นการมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไปในแต่ละวัน ชีวิตเราทุกคนมักถูกดึงไปข้างหน้าเสมอ เราถูกสอนให้มองหาสิ่งที่ยังขาด ต้องมีมากขึ้น ต้องดีขึ้น ต้องได้มากกว่านี้ จนบางครั้งเราลืมว่า เรามีบางสิ่งที่ครั้งหนึ่งเราเคยอธิษฐานขออยู่ในชีวิตนี้แล้ว การฝึกขอบคุณจึงไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาทหรือความดีงาม แต่มันคือท่าทีของใจที่เปลี่ยนโลกภายในทั้งหมด จินตนาการว่าคุณยืนอยู่กลางทุ่งกว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้ แต่คุณกลับมองหาเพียงต้นไม้ใหญ่ที่ยังมาไม่ถึง คุณอาจเงยหน้ามองขอบฟ้า มองหาเส้นทางใหม่ๆ แต่กลับไม่เห็นสิ่งสวยงามรอบตัวเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่แสงแดดในตอนเช้ากำลังสาดลงมาบนผิวคุณอย่างอุ่นกำลังดี ลมเบาๆกำลังพัดผ่านผมคุณอย่างอ่อนโยน กลิ่นดอกไม้ลอยมาแผ่วๆ แต่คุณกลับไม่ได้รู้สึกถึงมัน เพราะคุณกำลังรอวันที่ชีวิตจะดีขึ้น ขอบคุณคือการหยุดชั่วขณะ และรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ มันทำให้คุณเปลี่ยนจากการวิ่งหนีความรู้สึกว่าไม่พอ ไปสู่ความสงบและอิ่มในสิ่งที่มีอยู่ หัวใจที่รู้จักขอบคุณเหมือนแก้วน้ำที่ถูกเติมเต็ม แม้มีแค่น้ำธรรมดาก็ยังดื่มได้อย่างชื่นใจ เพราะมันรู้จักความพอ ความขอบคุณทำให้ใจเรากว้างขึ้น อ่อนโยนขึ้น มันไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการยอมรับสิ่งที่มีอยู่โดยไม่ตัดสิน ความรู้สึกแบบนั้นจะเปลี่ยนคุณภาพของความคิดทั้งหมด เมื่อคุณเริ่มขอบคุณร่างกายที่ยังหายใจ อวัยวะที่ยังทำงานได้ครบถ้วน ห้องเล็กๆที่คุณมีให้ซุกตัว น้ำเปล่าที่สะอาดบนโต๊ะตรงหน้า หรือแม้แต่เสียงหัวเราะของใครบางคนที่แว่วผ่านเข้ามา คุณจะเริ่มรู้ว่าแท้จริงแล้วคุณมีอยู่มากกว่าที่คิด การฝึกขอบคุณไม่ใช่เพื่อละเลยความเจ็บปวดหรือปัญหา แต่เป็นการวางใจไว้บนฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ แทนที่จะอยู่กับความขาดแคลน พอคุณมองโลกจากที่แห่งความพอใจ พลังของคุณจะเปลี่ยน ความคิดจะไม่หมุนวนอยู่กับสิ่งที่คุณยังไม่มี แต่จะเริ่มหาวิธีใช้สิ่งที่คุณมีให้ดีที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพใครสักคนที่เคยรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่า ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีความสำเร็จ แต่พอเขาหยุดลงชั่วขณะ หันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ เขาเห็นว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ยังโทรมาหาเสมอ มีขาที่พาเขาเดินไปทำงานทุกวัน มีเวลาตอนกลางคืนที่ได้ฟังเพลงโปรดเงียบๆ ได้กลิ่นกาแฟตอนเช้า ได้ยิ้มให้แมวข้างบ้าน ความรู้สึกของเขาเริ่มเปลี่ยน จากที่เคยรู้สึกขาด กลายเป็นการมองเห็นความอุดมที่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวัน เขาเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างจากพื้นที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกดี ไม่ใช่ความกดดัน และนั่นคือพลังของความขอบคุณที่ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย บางคนอาจบอกว่าการขอบคุณไม่ช่วยให้รวยขึ้น ไม่ทำให้ปัญหาหายไป แต่มันเปลี่ยนสภาวะของจิตใจให้พร้อมรับมือกับทุกอย่างได้ดีขึ้น พอใจคุณสงบ มั่นคง และอ่อนน้อมต่อชีวิต คุณจะมองเห็นโอกาสชัดขึ้น มีพลังจะสร้างมากขึ้น และไม่จมอยู่กับความคิดลบที่บั่นทอนตัวเอง ความขอบคุณจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ลึกซึ้งของพลังชีวิตทั้งหมด สมมุติว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง โดยที่ชีวิตยังไม่มีอะไรเปลี่ยน คุณยังอยู่ในห้องเดิม ทำงานเดิม มีปัญหาเดิมๆ แต่คุณเลือกที่จะหยุด แล้วพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ลองใหม่ ขอบคุณที่แสงเช้ายังตกกระทบบนหน้าต่าง ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ฟังเสียงของคนที่รัก ความรู้สึกในใจคุณจะเปลี่ยน มันไม่ใช่ความสุขแบบฟุ้งฝัน แต่เป็นความสงบเย็นที่เกิดขึ้นจากการเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และพอคุณใช้ชีวิตจากจุดนั้น ทุกก้าวของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้ายแล้ว การฝึกขอบคุณคือการสร้างสายตาใหม่ให้ชีวิต มันทำให้เรามองเห็นสิ่งดีงามที่เคยซ่อนอยู่ในความธรรมดา และพอเรารู้จักคุณค่าของวันนี้ เราจะไม่รอให้ถึงพรุ่งนี้เพื่อมีความสุขอีกต่อไป คุณไม่ต้องมีทุกอย่างเพื่อรู้สึกดี แค่ขอบคุณสิ่งที่คุณมีตอนนี้ให้มากพอ แล้วคุณจะพบว่า คุณมีมากกว่าที่เคยคิดเสมอ สาม เขียนเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การเขียนเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือหนึ่งในจุดเริ่มต้นสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่การเขียนสิ่งที่อยากได้ลงไปบนกระดาษ แต่มันคือการบอกกับตัวเองอย่างแน่วแน่ว่า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร และฉันพร้อมจะเดินไปในทิศทางนั้นอย่างตั้งใจ คนมากมายใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมาย พวกเขาตื่นขึ้นมาแต่ละวันโดยไม่มีทิศ ไม่มีพลัง ไม่มีความหมาย และเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็รู้สึกเหนื่อยล้า หมดไฟ โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เก่งไม่ดีพอ แต่เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน และไม่กล้าฝันให้ใหญ่พอ การเขียนเป้าหมาย ช่วยให้จิตใจของเรามีทิศทาง เมื่อคุณเขียนออกมาอย่างชัดเจน สมองจะเริ่มทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้น มันจะเริ่มมองหาโอกาสวิธีการ และหนทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นโดยอัตโนมัติ คล้ายกับเมื่อคุณตัดสินใจจะซื้อรถยี่ห้อหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นรถยี่ห้อนั้นเต็มถนนไปหมด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันก็มีอยู่ แต่คุณไม่เคยสังเกต เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่ได้โฟกัส การเขียนเป้าหมายก็เช่นกัน มันคือการเปลี่ยนจากสิ่งที่ลอยอยู่ในใจให้กลายเป็นภาพที่ชัดเจน มันคือการบอกให้สมองและหัวใจของคุณรู้ว่า นี่คือสิ่งสำคัญ และเมื่อคุณเขียนเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันจะพาคุณลุกขึ้นมาจากจุดที่เคยยอมแพ้ มันจะผลักให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองทำได้ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแปลว่าคุณต้องเป็นคนดัง ต้องร่ำรวยมหาศาล หรือสร้างบริษัทระดับโลก เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือเป้าหมายที่เมื่อคุณเขียนแล้ว หัวใจคุณเต้นแรง คุณรู้สึกถึงพลังข้างใน มันคือสิ่งที่ใหญ่กว่าความกลัวของคุณ และยิ่งใหญ่มากพอที่จะทำให้คุณไม่หยุด แม้จะเจออุปสรรค มันคือสิ่งที่พาให้คุณใช้ศักยภาพของตัวเองจนสุดทาง การมีเป้าหมายเล็กๆอาจทำให้เราดำเนินชีวิตได้ แต่การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เมื่อคุณเขียนเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ลงไป มันจะกลายเป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาว่าคุณต้องเป็นใครเพื่อจะไปถึงตรงนั้น เป้าหมายแบบนั้นจะไม่ให้คุณอยู่ที่เดิม มันจะบีบให้คุณเติบโต ขยายกรอบความคิดฝึกวินัย เปลี่ยนพฤติกรรม และที่สำคัญ เปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง คุณจะเริ่มมองตัวเองไม่ใช่แค่ในสิ่งที่คุณเคยเป็น แต่ในสิ่งที่คุณสามารถเป็นได้ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบคนที่สมควรได้เป้าหมายนั้น ไม่ใช่แค่ฝันถึงมัน มีหลายคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะเริ่มจากการเขียนเป้าหมายเพียงหนึ่งข้อ คนที่อยากมีชีวิตใหม่จากความจน เขียนไว้ว่าอยากดูแลพ่อแม่ให้สุขสบาย คนที่หมดศรัทธาในตัวเอง เขียนไว้ว่าอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังเจ็บเหมือนที่เขาเคยเป็น เป้าหมายแบบนั้น มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จภายนอก แต่มันคือแรงดึงดูดจากภายในที่จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และเมื่อคุณกลับมาอ่านมันในวันที่ท้อ มันจะเป็นเสมือนเชื้อเพลิงให้คุณลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง ลองนึกภาพว่าคุณมีเป้าหมายที่คุณกลัวเล็กน้อยเวลาคิดถึงมัน เพราะมันใหญ่มาก ใหญ่จนคุณไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ใหญ่จนคุณคิดว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า นั่นแหละคือเป้าหมายที่ใช่ เพราะมันจะทำให้คุณเติบโตจนไปถึงมันได้จริง เมื่อคุณเขียนมันลงไปในกระดาษ หรือบนผนังห้อง หรือแม้แต่ในโทรศัพท์ของตัวเองซ้ำๆทุกวัน จิตใจของคุณจะเริ่มสร้างภาพใหม่ว่าคุณสามารถเป็นใครได้ คุณจะเริ่มเห็นตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็น และคุณจะเริ่มเปลี่ยนการกระทำทุกวันให้สอดคล้องกับภาพนั้น สมมุติว่าคุณอยากเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน อยากสร้างอะไรบางอย่างที่มีความหมายกับโลก คุณอาจจะเริ่มจากการเขียนเป้าหมายที่ดูไกลตัว แต่คุณเขียนมันอย่างชัดเจน เช่นฉันอยากสร้างโรงเรียนให้เด็กยากจน หรือฉันอยากพูดบนเวทีระดับโลกเพื่อส่งต่อความหวัง คุณไม่รู้หรอกว่าจะทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้น แต่แค่คุณเขียน มันก็เหมือนคุณเปิดประตูบานแรกแล้ว ทุกครั้งที่คุณอ่านมัน มันจะเตือนให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ทิ้งความฝันนั้น คุณจะเริ่มเรียนรู้มากขึ้น ฝึกฝนมากขึ้น กล้าทำสิ่งใหม่มากขึ้น และในที่สุด แม้เป้าหมายนั้นยังมาไม่ถึง แต่คุณก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป การเขียนเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ จึงไม่ใช่แค่การหวัง แต่คือการปลุกบางอย่างในตัวคุณให้ตื่นขึ้น มันเป็นเหมือนการตั้งเข็มทิศชีวิตให้ชัด ไม่ให้คุณหลงทาง ไม่ให้คุณถูกพาไปตามกระแสของโลก และไม่ให้คุณลืมว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนในชีวิต ถ้าคุณเขียนเป้าหมายได้ชัดพอ ยิ่งใหญ่พอ และซื่อสัตย์พอกับตัวเอง คุณจะค้นพบว่าคุณไม่ได้ต้องรอให้พร้อมก่อนจะเริ่ม แต่แค่เขียนลงไปก่อน แล้วค่อยเดินไปในทางของมันทีละก้าว แล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมาและรู้ว่า ทุกอย่างเริ่มจากปลายปากกาที่เขียนเป้าหมายนั้นลงไปในวันธรรมดาวันหนึ่งเท่านั้นเอง สี่ จงเชื่อว่าฉันทำได้ จงเชื่อว่าฉันทำได้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิต ไม่ใช่เพราะแค่ประโยคนี้มีพลังวิเศษ แต่เพราะเมื่อคุณเชื่อ คุณจะลงมือทำแบบไม่ลังเล คุณจะไม่เดินไปแบบกลัวล้ม คุณจะลุกขึ้นแม้ล้มแล้ว และคุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ ในสถานการณ์ที่คนอื่นมองเห็นแต่ความสิ้นหวัง ความเชื่อเป็นเหมือนเชื้อเพลิงล่องหน ที่จุดเครื่องยนต์ภายในให้เรากล้าขับเคลื่อนชีวิต แม้บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืด ความไม่แน่นอน หรือคำดูถูก ความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมอบให้คุณได้ มันเป็นการตัดสินใจภายใน เป็นเสียงที่คุณเลือกจะฟังในหัวของตัวเอง ท่ามกลางเสียงมากมายที่บอกว่าคุณไม่เก่งพอ ไม่ดีพอหรือไม่มีวันไปถึง ความเชื่อคือการเลือกที่จะยืนข้างตัวเอง ทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานว่าทำได้ แต่คุณเลือกจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ก่อน เพราะหากคุณไม่เชื่อในตัวเอง ไม่มีใครคนไหนในโลกนี้จะเชื่อแทนคุณได้ หลายครั้งที่คนเรารู้สึกท้อ รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางไปต่อ ไม่ใช่เพราะเขาขาดความสามารถ แต่เพราะเขาไม่เชื่อว่าความสามารถของตัวเองมีอยู่ เขาไม่เชื่อว่าตัวเองมีค่าพอ เขาไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับชีวิตที่ดีกว่านี้ และเมื่อไม่เชื่อหัวใจก็ไม่สู้ มือก็ไม่ลงมือทำ ขาก็ไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ความเชื่อเป็นเหมือนไฟเล็กๆ ที่เมื่อคุณจุดติดในใจ ความมืดทั้งหมดก็จะเริ่มลดลงทีละน้อย แม้คุณยังไม่เห็นปลายทาง แต่คุณจะไม่กลัวที่จะเดินต่อ ลองมองคนอย่างโทมัส เอดิสัน ที่ถูกครูบอกว่าเขาโง่เกินจะเรียนได้ แล้วถูกไล่ออกจากโรงเรียน เขาล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้งในการประดิษฐ์หลอดไฟ ถ้าเขาเชื่อคำพูดของคนอื่น ถ้าเขายอมแพ้กับความล้มเหลวครั้งที่สิบ ครั้งที่ร้อย โลกนี้อาจไม่มีแสงสว่างอย่างที่เราเห็นทุกคืนวันนี้ หรือโอปรา วินฟรี ที่โตมากับความยากจน ถูกล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่เด็ก ถูกปฏิเสธจากสถานีโทรทัศน์ เพราะถูกมองว่าไม่เหมาะจะออกหน้าจอ แต่เธอเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อดีตนิยามอนาคต เธอเชื่อในเสียงเล็กๆในใจว่า เธอมีบางอย่างที่โลกนี้ต้องฟัง และวันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงผิวสีที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลก สร้างแรงบันดาลใจให้คนนับล้านผ่านคำพูดเดียวกัน นั่นคือฉันทำได้ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าความพยายามของตัวเองจะสำเร็จวันไหน ไม่มีใครรับประกันได้ว่าทางที่เดินจะไม่มีอุปสรรค แต่ความเชื่อคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรากล้าทำในวันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ เชื่อว่าเราทำได้แล้วคุณจะหาวิธีจนทำได้ เชื่อว่าเรามีค่าพอแล้วคุณจะหยุดมองข้ามตัวเอง เชื่อว่าเราสมควรมีชีวิตที่ดีแล้วคุณจะไม่ทนอยู่ในชีวิตที่ทำให้เจ็บซ้ำ ลองจินตนาการถึงคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้เก่งโดดเด่นกว่าใคร แต่มีไฟในใจและลงมือทำทุกวัน ด้วยความเชื่อว่าเขาทำได้ แม้ไม่มีใครสนับสนุน แม้โดนปฏิเสธ แม้รายได้ยังน้อย ทุกเช้าที่เขาลุกขึ้นจากเตียง เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่าฉันทำได้ มันอาจเป็นวันธรรมดาที่เต็มไปด้วยความเงียบ แต่ในใจของเขากำลังสร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าความฝัน มันคือพลังชีวิตที่เดินไปข้างหน้าโดยไม่รอใครอนุญาต และเมื่อเวลาผ่านไป เสียงของเขาก็เริ่มดังขึ้น จากคนไม่รู้จักก็เริ่มมีคนฟัง จากคำพูดที่ไม่มีใครสนใจ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนมากมาย ความเชื่อที่ว่าฉันทำได้ ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการหยิบพลังที่แท้จริงจากภายในออกมาใช้ เป็นการกู้คืนศักยภาพที่ถูกซ่อน ถูกทับไว้ด้วยคำพูดแย่ๆ หรือประสบการณ์ที่บอกให้เราหยุด ความเชื่อนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณกล้าเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะล้มมากี่ครั้ง สมมุติว่าคุณกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูติดขัด งานไม่เป็นไปตามแผนเงินไม่พอ ความฝันดูไกลจนเจ็บใจเวลามองมัน แต่ในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา หากคุณกล้าพูดกับตัวเองว่าฉันยังทำได้ แล้วคุณลงมือทำอะไรบางอย่างแม้เล็กน้อย แต่คุณไม่หยุด ไม่ยอมแพ้ ไม่หันกลับ คุณกำลังสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะคุณกำลังสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่จากข้างใน ไม่ต้องรอให้โลกยอมรับก่อนแล้วค่อยเชื่อ แต่คุณเชื่อก่อน แล้วโลกจะค่อยๆเปลี่ยนตามพลังของความเชื่อนั้น สุดท้ายแล้ว ความเชื่อที่ว่าฉันทำได้ ไม่ใช่ประโยคสวยๆ แต่มันคือการเลือกที่จะมีชีวิตอย่างมีพลัง มันคือการไม่ยอมให้ความกลัว ความล้มเหลว หรือคำพูดของใคร มากำหนดว่าเราจะเป็นใคร ถ้าคุณกล้าพูดกับตัวเองวันนี้ว่าฉันทำได้แล้วลงมือทำ บางทีวันหนึ่งคนอื่นอาจจะพูดถึงคุณเป็นแรงบันดาลใจ เหมือนที่คุณเคยมองใครบางคนว่า เขาก็แค่เชื่อแล้วทำได้จริงๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Awaken Your Life ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ